พาพี่น้องมาดูมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งเป็นมันที่ เราลงทุนสูงมากนะคะ มันแปลงนี้ ต้นมันพวกนี้ เราได้สั่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งมีการรับรอง 100% นะคะ เรื่องโรคใบด่าง แต่นี่มันแปลงนี้นะคะ ที่เราเอามาทดลองปลูก จากที่เราสั่งต้นมา ยังไม่มีอาการนะคะ 1 เดือนผ่านไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มันก็เจริญเติบโตได้ดี ยังไม่มีโรคใบด่างปรากฏให้เห็นนะคะ มันแปลงนี้เป็นมันเกษตรสาด 80 นะคะ พี่น้องเป็นมันพันธุ์ผสมนะคะ ซึ่งจะต้านทานโรคได้ดี ก็เลยค่อนข้างจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะ ก็ได้นำมาทดลองปลูกไว้ 2 ไร่เท่านั้นนะคะ พี่น้องคะ 2 ไร่ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ ถ้าหากว่า 2 ไร่นี้โรคใบด่างไม่มี ไม่มีการติดเชื้อ ไม่มีการเป็นโรคใดๆ เราจะเอาพันธุ์นี้ขยายต่อไปในพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะ พี่น้อง จากที่เราปลูกเนี่ย 2 ไร่นะคะ ก็ดูดีค่ะ ยังไม่มีโรคใบด่างเกิดขึ้นนะคะ พี่น้องนะคะ ทุกต้นสมบูรณ์ดีนะคะ ยังไม่มีโรคใบด่างให้เห็นนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 1 เดือนแล้ว เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูนะคะว่า 3 เดือน ถ้าเกิดมีโรคจริงๆ 3 เดือนก็เห็นผลแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะลดยอดได้แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มแตกยอดได้สวยงามแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ พันธุ์มันปีนี้แพงมาก ราคามันสำปะหลังปีนี้ก็แพงมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ 3 บาทกว่าแล้วนะคะ พี่น้อง ใครมีมันถอนตอนนี้ก็ถอนได้เลยนะคะ ราคาพุ่งปรี๊ดเลยนะคะ ส่วนมันค้างปีที่เราทิ้งไว้ค้างปีจากปีที่แล้วเนื่องจากราคามันตกต่ำนะคะ เราก็เลยปล่อยทิ้งนะคะ ซึ่งก็ถ้าถอนตอนนี้ก็ได้ราคาดีพอสมควรทีเดียวละค่ะนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สั้นๆนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ